นี่ฮาว นี่ฮาวมา สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเราซื่อเจนนะคะ เป็นไงบ้างสบายดีไหมคะเด็กๆ วันนี้เราซื่อก็จะมาสอนในบทที่สองเรื่อง我上四年级我上四年级ฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นั่นเอง ก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหาในบทเรียนได้นั้นเราต้องรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะอ่ะมาดูคำศัพท์ตัวแรกนะคะ คำศัพท์ตัวแรก คำว่าจี จีแปลว่ากี่ ง่ายๆเลยคำนี้ จีแปลว่ากี่ เด็กๆอ่านตามเราซื้อหนึ่งรอบ จีแปลว่ากี่ เก่งมากค่ะ ต่อไป คำว่าชุย ชุยแปลว่าขวบหรือปี เด็กๆอ่านตามเราซื้อหนึ่งรอบ ซุย แปลว่าขวบหรือปี เก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่าช่าง ช่างตัวนี้ให้เด็กๆม้วนลิ้นด้วยนะคะ ช่าง ช่างแปลว่าเรียนอยู่หรือด้านบนนั่นเอง อ่ะ เด็กๆอ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบ ช่าง แปลว่าเรียนอยู่หรือบน หรือด้านบนนั่นเอง ต่อไป คำว่าเหนียน เหนียน แปลว่าปี เด็กๆอ่านออกเสียงตามเราซื้อนะคะ เหนียน แปลว่าปี ต่อไป เหนียนจี เหนียนจี แปลว่าชั้น ระดับชั้น ให้เด็กๆอ่านตามเราซื้อหนึ่งรอบ เหนียนจี แปลว่าชั้นหรือระดับชั้น เก่งมากค่ะลูก ต่อไปคำศัพท์สุดท้าย จีชุย จีชุย ก็คือกี่ขวบ เด็กๆอ่านตามเราซื้อหนึ่งรอบ จีชุย แปลว่ากี่ขวบ เก่งมากค่ะ ทีนี้แบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆคัดคำศัพท์หน้า สิบสาม สิบสี่ ในบทที่สองนะคะ ให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโออ่านคำศัพท์ภาษาจีนที่เหล่าซือสอนไปก่อนหน้านี้ทั้งหกทั้งหมดหกคำศัพท์นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ คำศัพท์มาให้เราซื้อด้วยนะคะ วันนี้เราซื้อขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย